บางครั้งชีวิตก็เหมือนเรากำลังเดินอยู่บนทางยาว โดยไม่มีปลายทางชัดเจนใช่ไหมครับ เรารู้สึกไม่พอใจกับชีวิตของตัวเองในตอนนี้ จมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต หรือเหนื่อยกับแรงกดดันรอบตัว จนลืมไปว่าความคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ความคิดมาก ความเปรียบเทียบ และความกลัวอนาคต เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกช่วงวัย หนังสือคิดมากไปทำไม ขนาดพระพุทธเจ้ายังเคยทำพลาดเลย หนังสือแปลจากภาษาญี่ปุ่นของสำนักพิมพ์วีเลอร์นะครับชวนให้เราเรียนรู้ที่จะมองชีวิตในมุมกว้าง ผ่านเลนส์ของประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของความผิดพลาด ความล้มเหลวและแรงกดดัน แต่ทุกเหตุการณ์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมความรู้และความหมายของชีวิต อ่านสมองตอนนี้ครับ ได้คัดมา ห้า ข้อคิดสำหรับชีวิตประจำวัน ผ่านตัวอย่างบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ติดตามฟังในตอนนี้ครับ ข้อคิดที่หนึ่งที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนี้ครับ ก็คือความไม่พอใจในชีวิตตอนนี้ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังเคยประสบ เพราะชีวิตของเราเป็นเพียงช่วงสั้นๆ ของประวัติศาสตร์อันยาวไกล เวลาที่เรามองชีวิตตัวเองแล้วรู้สึกไม่พอใจอึดอัด หรือติดอยู่ในวังวนที่เราไม่อยากอยู่ มันเหมือนเรากำลังใช้แว่นขยาย ทางตาดูตัวเองอยู่ เราจึงเห็นแค่รายละเอียดเล็กๆที่ไม่พอใจนั้นอย่างชัดเจนจนลืมมองภาพใหญ่ภาพรวมของชีวิตไป แต่ถ้าเราเปลี่ยนสายตาที่เรามองชีวิตตัวเองใหม่ครับ เราลองนึกถึงภาพจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ ชีวิตของเราแต่ละคนก็คือจิ๊กซอว์หนึ่งชิ้น ที่มีความแตกต่างกันไป แม้ว่าจิ๊กซอว์ชิ้นเดียวจะดูไม่มีความหมายอะไร แต่เมื่อนำมันไปต่อกับชิ้นอื่น มันก็จะกลายเป็นภาพใหญ่ที่สมบูรณ์ และมีความหมายขึ้นมา ความทุกข์หรือความไม่พอใจที่เราเจอในวันนี้ อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนเล็กๆที่ส่งผลต่อการตัดสินใจบางอย่างของเราในอนาคต ซึ่งการตัดสินใจนั้นอาจจะไปมีส่วนช่วยหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ยกตัวอย่างครับ ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้านั้น หลังจากที่ทรงตรัสรู้แล้ว ก็ยังคงต้องเผชิญกับเหตุการณ์ หรือผู้คนที่ไม่เป็นไปตามที่พระองค์ปรารถนาอยู่เสมอ เช่นการที่พระเทวทัตผู้ที่ว่ามีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระองค์ พยายามโค่นล้มพระองค์หรือการที่บางคนก็ไม่เข้าใจในคำสอนของพระองค์เลย แต่ความแตกต่างก็คือ พระองค์ทรงมีวิธีการจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นได้ เพราะพระพุทธเจ้าครับ ทรงเข้าใจในหลักของไตรลักษณ์ คืออนิจจังความไม่เที่ยงแท้ ทุกขังความคงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตาความไม่มีตัวตน หรือการที่ผู้คนไม่เข้าใจในคำสอนของพระองค์ พระองค์ทรงตระหนักดีว่าแต่ละคนมีพื้นฐานและภูมิปัญญาที่แตกต่างกันไปจึงสอนด้วยวิธีที่หลากหลายและเหมาะสมกับแต่ละบุคคล ไม่ใช่การคาดหวังให้ทุกคนนั้นเข้าใจเหมือนกันหมด สรุปแล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเราผ่านเรื่องราวเหล่านี้ก็คือ การจัดการกับความรู้สึก การเผชิญกับความไม่พอใจเป็นเรื่องปกติในชีวิต แต่เราสามารถเลือกที่จะตอบสนองมันได้ด้วยสติและปัญญา แทนที่จะปล่อยให้มันครอบงำจิตใจของเรา ดังนั้นครับ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่านี่หรือคือชีวิตของฉัน ลองถอยออกมามองให้กว้างขึ้น แล้วจะเห็นว่าชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความไม่พอใจในปัจจุบันเท่านั้น แต่มันเป็นเพียงแค่บทหนึ่งในเส้นทางชีวิตที่ยังคงมีอีกหลายบทให้เราดำเนินต่อไป และมีส่วนเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่มากกว่าที่เราเป็นอยู่ ขอแค่เราไม่หมดกำลังใจและประคับประคองดูแลใจของตัวเองไปในทุกๆวันนะครับ ต่อมาข้อคิดที่สอง จมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ความผิดพลาดคือวัตถุดิบของการสร้างความรู้ใหม่ มนุษย์ทุกคนย่อมทำผิดพลาด แต่ปัญหาก็คือเรามักมองมันเป็นตราบาปที่หลอกหลอนอยู่เสมอ ทั้งๆที่ความผิดพลาดคือหนึ่งในครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์ หากเรามองย้อนกลับไปครับ จะพบว่าความก้าวหน้าหลายอย่างนั้นเกิดขึ้นจากความผิดพลาด ความล้มเหลว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างเช่นในหนังสือเล่มนี้ยกตัวอย่างของอริสโตเติลที่เขาเคยสอนว่าผู้หญิงมีฟันน้อยกว่าผู้ชาย ทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยนับฟันของผู้หญิงจริงๆมาก่อนเลยด้วยซ้ำ และคำสอนผิดๆนี้ได้กลายเป็นตำราที่ถูกยึดถือมานานกว่าพันปี แต่ความผิดพลาดนั่นเองครับที่ผลักดันให้เกิดวิธีคิดใหม่ คือแทนที่จะเชื่อเพียงคำพูดของผู้มีอำนาจ เราต้องพิสูจน์และทดลอง และนี่คือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเกิดวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนฉลาดที่สุดในยุคสมัยของเขาก็สามารถผิดพลาดกันได้ ดังนั้นเปลี่ยนการมองความผิดพลาดของเราเป็นข้อมูลแทนที่จะเป็นตราบาปของชีวิต จะช่วยให้เรานั้นเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ เหมือนกับการที่เราทำข้อสอบผิด แล้วเราได้รู้ว่าเรายังไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง ความผิดพลาดต่างๆที่เราเจอมันเป็นโอกาสให้เราได้สำรวจว่าอะไรที่มันไม่ work การรู้ว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้อง อะไรที่มันไม่ work เป็นสิ่งที่มีค่าไม่แพ้กับการรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง และยังทำให้เรารู้ว่าอะไรที่เราต้องปรับปรุง เราจะได้เห็นจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องของตัวเอง และนอกจากนั้นมันยังทำให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ทุกครั้งที่เราล้มลง เราจะแข็งแกร่งขึ้น และมีประสบการณ์มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเคยลงทุนแล้วขาดทุน ลองบันทึกเหตุผลว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเช่นนั้น และให้มันเป็นเหมือนสมุดบันทึกการเรียนรู้ ไม่ใช่หลักฐานที่ฟ้องความล้มเหลว ซึ่งจะทำให้เรานั้นเข้าใจตัวเองและเข้าใจตลาดมากขึ้น ทำให้ครั้งต่อไปนั้น เราจะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาข้อคิดที่สาม เหนื่อยกับการแบกรับความกดดันที่มากเกินไป จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว หลายครั้งเรามักรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอหรือยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง ทั้งๆที่เรากำลังเร่งตัวเองให้ไปถึงจุดหมายอย่างเร็วที่สุด ในหนังสือเล่มนี้มีตัวอย่างของจักรพรรดินีบูเซ็กเทียนของประเทศจีน พระนางคือสตรีเพียงคนเดียวที่ครองบัลลังก์จักรพรรดิ พระนางเริ่มจากการเป็นนางสนมที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย แต่ใช้เวลานานถึงสิบปีค่อยๆวางเครือข่าย ฝึกฝนความสามารถ และก้าวผ่านการถูกกดดันจากทุกฝ่าย พระนางต้องเรียนรู้การบริหารบ้านเมือง การปกครองคน และการจัดการกับอำนาจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและประสบการณ์ พระนางต้องรับมือกับการต่อต้านจากฝ่ายราชวงศ์และขุนนางเก่าๆอย่างหนักหน่วง ซึ่งต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวและความสามารถในการเอาตัวรอด จนสุดท้ายความพยายามความมานะบากบั่นก็ทำให้พระนางนั้นได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเต็มตัว การเดินทางของพระนางแสดงให้เราเห็นว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของความรวดเร็ว แต่เป็นเรื่องของความมั่นคงและยั่งยืน ถ้าพระนางพยายามเร่งรีบหรือใจร้อน ก็คงจะถูกโค่นล้มตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว แต่เพราะการค่อยๆสั่งสมและอดทนทำให้พระนางสามารถก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดินีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนได้ในที่สุด เรื่องนี้ครับเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าเมื่อเรารู้สึกแบกความกดดันเกินไป ลองแบ่งภาระใหญ่ๆออกเป็นก้าวเล็กๆ เช่น หากอยากเปลี่ยนอาชีพ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องสำเร็จภายในหนึ่งปี แต่ค่อยๆศึกษาหาความรู้ ลองผิดลองถูก เก็บเงินสำรองไป อย่าดูถูกก้าวเล็กๆ เพราะทุกก้าวเล็กๆ คือการปูรากฐาน เหมือนจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ก็ต้องเริ่มจากก้อนอิฐก้อนแรกเสมอ จนวันหนึ่ง เมื่อมองย้อนกลับมา เราอาจจะเห็นว่า เรานั้นกำลังสร้างจักรวรรดิของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ต่อมาข้อคิดที่สี่ รู้สึกแย่ที่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น ความสำเร็จถูกตัดสินต่างกันในแต่ละยุค เรามักจะติดอยู่กับมาตรฐานความสำเร็จที่สังคมกำหนดไว้ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินชื่อเสียง หรือตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราจะเห็นว่าความสำเร็จในมุมมองของคนรุ่นหลัง นั้นแตกต่างจากสิ่งที่สังคมในยุคนั้นให้คุณค่าโดยสิ้นเชิง คนที่ไม่เป็นที่ยอมรับในยุคของตัวเอง อาจกลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังได้ในที่สุด อย่างเช่นวินเซนต์แวนโกะครับ ในช่วงชีวิตของเขานั้น แวนโกะขายภาพวาดได้เพียงไม่กี่ชิ้น เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก และถูกมองว่าเป็นคนล้มเหลว แต่ภาพเขียนของเขานั้นกลับกลายเป็นผลงานล้ำค่าที่คนทั่วโลกยอมรับในปัจจุบัน นิโคลาเทสลาคือนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะผู้คิดค้นเทคโนโลยีมากมาย แต่เขาก็ไม่เป็นที่ยอมรับในยุคของเขา และต้องต่อสู้กับโทมัสเอดิสันอย่างหนัก เขาเสียชีวิตในสภาพที่เกือบจะไร้ทรัพย์สิน แต่การค้นพบของเขาก็คือรากฐานของโลกสมัยใหม่ที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้ หรือขงจื่อใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดไปกับการเดินทางเสนอแนวคิดการปกครอง แต่กลับถูกผู้ปกครองเมืองต่างๆปฏิเสธ โดยแทบไม่มีใครยอมรับความคิด แต่เมื่อเวลาผ่านไป สองพัน กว่าปี ปรัชญาของเขานั้นก็กลายเป็นรากฐานของวัฒนธรรมจีนและเอเชียตะวันออก เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เราได้เห็นว่าคุณค่าของคนไม่ได้ถูกตัดสินด้วยสายตาของคนในยุคสมัยนั้นเสมอไป สิ่งที่เราทำในวันนี้อาจจะไม่ถูกมองเห็นหรือเป็นที่ยอมรับในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไปผลงานและความมุ่งมั่นของเราอาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนในอนาคตก็เป็นได้ ดังนั้นเวลาที่เรารู้สึกด้อยกว่าเพื่อนหรือคนรุ่นเดียวกัน ลองถามตัวเองว่าคุณค่าที่แท้จริงของเราคืออะไร บางทีความสำเร็จของเราอาจจะยังไม่ถูกนับด้วยเกณฑ์ที่โลกใช้ในวันนี้ แต่อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่ถูกส่งต่อไปยังอนาคต เช่นการสอนลูกให้มีจิตใจที่ดี การทำงานที่ช่วยเหลือผู้คน แม้ไม่มีใครปรบมือให้เราในตอนนี้ แต่คุณค่าในสิ่งที่เราทำจะไม่หายไป ความสำเร็จไม่ได้ตัดสินในวันนี้เท่านั้น แต่ตัดสินจากเวลาที่ยาวไกลกว่านั้น อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆที่เราทำวันนี้ เพราะมันอาจจะเป็นรากฐานของสิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้าก็เป็นได้ และข้อคิดที่ห้าครับ ความคิดมากกับอนาคตที่ไม่แน่นอน แม้พระเยซูก็ไม่ได้ควบคุมผลลัพธ์ทุกอย่าง ความคิดที่จะควบคุมทุกอย่างในอนาคต เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นกังวลและเครียดมากกว่าเดิม แต่ถ้าเรามีสายตามองแบบประวัติศาสตร์ เราก็จะเห็นว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่เราจะควบคุมอนาคต แม้แต่บุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุด อย่างศาสดาผู้มากด้วยศรัทธา นักการเมืองผู้นำประเทศ หรือแม้แต่แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่สามารถกำหนดผลลัพธ์สุดท้ายของการกระทำของตัวเองได้ทั้งหมด เพราะในโลกนี้มีปัจจัยมากมายที่คาดไม่ถึงมากมายที่นอกเหนือการควบคุมของเรา อย่างเช่นเจงกิสข่านผู้สร้างอาณาจักรมองโกอันยิ่งใหญ่ แต่หลังจากที่เขาเสียชีวิต อาณาจักรก็เกิดการแย่งชิงอำนาจ และไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างที่เขาหวังไว้ นโปเลียนโบนาปาร์ตสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเกือบจะครองยุโรปได้ทั้งหมด แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ในสงครามกับรัสเซีย ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพอากาศที่หนาวจัด และปัจจัยที่เขาไม่สามารถควบคุมมันได้ หรือพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนในฐานะปรปักษ์และเป็นภัยต่ออำนาจของโรมัน หากมองแต่ยุคนั้นดูเหมือนพระองค์จะพ่ายแพ้และหมดสิ้น แต่หลังจากนั้นเรื่องราวของพระองค์กลับกลายเป็นจุดกำเนิดของศาสนาคริสต์ที่มีผู้ศรัทธาหลายพันหลายล้านคนทั่วโลก นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าเราไม่อาจรู้เลยว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรในอนาคต ดังนั้นเมื่อเราคิดมากถึงเรื่องอนาคตจนเกินไป ลองเปลี่ยนจากการอยากควบคุมทุกอย่างมาเป็นทำสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ เช่น หากกังวลเรื่องเงินเรื่องงานในอนาคต แทนที่จะพยายามวางแผนจนเครียด ลองตั้งใจทำงานในวันนี้ให้เต็มที่ เพราะอนาคตมักถือกำเนิดจากปัจจุบันที่เราสร้างขึ้น จงรู้จักปรับตัวอยู่เสมอ ยอมรับว่าโลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งความสามารถในการปรับตัวนั้นสำคัญกว่าการยึดติดกับแผนการเดิมๆ เรียนรู้จากอดีต มองย้อนดูเรื่องราวของผู้คนที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่เรื่องราวของตัวเราเอง ว่าสิ่งที่เราเคยพบเจอที่เราเคยทำได้สำเร็จในอดีต มันไม่ได้มาจากความสามารถในการควบคุมทุกอย่าง แต่มาจากความสามารถในการรับมือกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันได้อย่างมีสติ และรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ อาจจะฟังดูน่ากลัวในตอนแรกใช่ไหมครับ แต่ในทางกลับกันมันคืออิสระที่จะทำให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างเต็มที่และมีความสุขมากขึ้นนะครับ เมื่อเรามองชีวิตผ่านกรอบความคิดเชิงประวัติศาสตร์ เราจะเข้าใจว่าความไม่พอใจ ความผิดพลาด และความไม่แน่นอนไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูและเพื่อนร่วมทางของเรา ทุกๆคนล้วนเคยเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ แม้แต่พระพุทธเจ้า ขงจื่อ หรือพระเยซูก็ตาม หนังสือเล่มนี้ช่วยให้เราได้เรียนรู้ว่า การปล่อยวางจากความคิดมาก การยอมรับความผิดพลาด และการมองภาพรวมของชีวิต เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตอย่างสงบและมั่นคงมากขึ้น และก่อนจะจบในตอนนี้ครับ ผมขอทบทวนให้ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่ง ชีวิตตอนนี้ของเราเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตทั้งหมด ปัญหาในตอนนี้ไม่ได้กำหนดคุณค่าทั้งหมดของเรา สอง ความผิดพลาดคือครูผู้ยิ่งใหญ่ มันคือวัตถุดิบที่หล่อหลอมความรู้ใหม่เสมอ สาม สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจเร่งรีบ สิ่งดีๆต้องใช้เวลา ชีวิตของเราก็เช่นกัน อย่ากดดันตัวเอง แต่ต้องค่อยๆ สั่งสมเวลาไป สี่ ความสำเร็จถูกตัดสินต่างกันในแต่ละยุค สิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่มีค่าในวันนี้ แต่มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในวันข้างหน้าก็เป็นได้ และ ห้า เราควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ทั้งหมด แต่การทำดีที่สุดในวันนี้ คือสิ่งที่จะเปิดทางให้เรานั้นได้เจอสิ่งที่ดีกว่าก็เป็นได้ ชีวิตของเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเลือกมองมันเหมือนประวัติศาสตร์ได้ มองมันเป็นเรื่องราวชีวิตที่ยาวไกลที่เต็มไปด้วยบทเรียน และเรื่องราวเล็กๆของเรานี่เองก็มีคุณค่าและมีความหมายเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ ชอบสาระดีๆจากหนังสือน่าอ่านในอารมณ์สบายๆแบบนี้ก็กดติดตามกันไว้ กดไลค์ กดแชร์ให้กันสักหน่อยก็จะดีนะครับ หนังสือเล่มนี้อ่านสนุกเพลินๆครับ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะในเล่ม หากคุณฟังอยากได้ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับ และถ้าคุณคือคนที่รักและชอบการพัฒนาตัวเอง เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ